Air Cleaning สเปรย์โฟมล้างแอร์ครับผมสำหรับคนที่บ้านแอร์เก่าแอร์เหม็นแอร์ไม่เย็นนะครับผมนี่วิธีความสะอาดง่ายนิดเดียวครับไม่ต้องง้อช่างเห็นไหมพอเราฉีดปุ๊บโฟมจะแทรกซึมเข้าไปในรังผึ้งเห็นไหมมันจะพุ่งมาข้างล่างด้วยนะฮะ ฉีดเข้าไปเลยครับตัวนี้โฟมพอใช้เสร็จแล้วมันจะระเหยกลายเป็นน้ำไหลไปทางช่องแอร์เองนะครับผมตัวโฟมตัวนี้จะเข้าไปกัดไรฝุ่นที่ติดอยู่ตามช่องแอร์นะครับผมพอไรฝุ่นมันถูกกำจัดไปแล้วเนี่ยแอร์ก็ทำความเย็นง่ายขึ้นนะ แอร์ทำความเย็นได้ขึ้นก็หมายความว่าอะไรครับประหยัดไฟด้วยครับผมไม่ต้องเรียกช่าง500ถึง700นะครับทำเองง่ายๆแค่ขวดละ100กว่าบาทสามารถที่จะใช้อาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งหรือเดือนละครั้งได้เลยครับผมตัวนี้ใช้งานง่ายใช้งานได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายแอร์รถแอร์บ้านแอร์เคลื่อนที่สามารถใช้ได้ครับตัวนี้ที่สำคัญนะครับสามารถฆ่าเชื้อได้ด้วยนะครับฆ่าเชื้อราที่อยู่ตามข้างในช่องแอร์เนี่ยเวลาเราหายใจอากาศเข้าไปเนี่ยคุณแน่ใจหรือเปล่าว่ามันเป็นอากาศที่ ปลอดโปร่งนะฮะที่ดีจริงๆนะฮะมันไม่ใช่แค่เย็นอย่างเดียวนะฮะ ตัวนี้เนี่ย เอาอยู่นะครับใช้แอร์รถแอร์บ้านแอร์เคลื่อนที่ขจัดคราบสกปรกเชื้อราแบคทีเรียและให้กลิ่นหอมนะฮะลดอับชื้นป้องกันอาการแพ้จากไรฝุ่นตัวนี้จะขจัดไรฝุ่นด้วยเห็นไหมกลิ่นหอมมากเลยนะครับทิ้งไว้ 15-30 นาทีหรือนานกว่านั้นจนกว่าจะแห้งนะครับผมตัวโฟมตัวนี้จะไหลไปทางช่องแอร์เป็นน้ำ เสร็จแล้วเราเอาตัวนี้ ไปล้างฝุ่นในห้องน้ำแล้วฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมพอปิดไปแล้วเนี่ยเปิดใช้งานเนี่ยโอ้โหกลิ่นหอมฟุ้งมาเลยเพราะตัวนี้มันให้กลิ่นหอมกลิ่นหอมมันจะติดคาอยู่ในเนี้ย อยู่ในเครื่องอยู่ในรังผึ้งเนี่ยแหละครับผมให้ความเย็นให้ความหอมฆ่าเชื้อไม่ต้องงอช่างครับขวดเดียวเอาอยู่และนี่ครับผมจัดเซตสุดคุ้มจุกๆไปเลยครับ3ขวดแบบนี้ราคาพิเศษตอนนี้ในตะกร้าได้เลยนะครับผม Air Cleaning